ดูตลาดซื้อขายนักเตะกันก่อน ไปกันที่ เรื่องราวของเอเวอร์ตันนะล่าสุด กลับมาเป็นข่าวหนักอีกครั้งหนึ่งกับราฟาเบนิเตสอดีตกุนซือของ ลิเวอร์พูลที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วก็เงียบไปเพราะ โดนแฟนๆของเอเวอร์ตันเนี่ยเขาเรียกอะไร เหมือนบอยคอตไม่พอใจที่ทำไมถึงจะไปเอาอดีตกุนซือคู่รักคู่แค้นคู่ปรับร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมาคุมเอเวอร์ตัน ซึ่งกุนซือวัย 61 ปีเนี่ยอาจจะเป็นกุนซือคนใหม่ของเอเวอร์ตันในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ นะ ก็ ดูแล้วไม่แน่เลยมีโอกาสสูงเลยที่จะเป็นราฟาเบนิเตสนะ เพราะว่านูโน่ตอนนี้เนี่ยกลายไปเป็นเต็งหนึ่งที่จะมีโอกาสคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับนูโน่เอสปิริโตซานโตตอนนี้แฟนๆหลายคนที่ถามมานะสเปอร์ตอนนี้กำลังเจรจากับนูโน่เอสปิริโตซานโตอดีตกุนซือของวูฟจริงๆ ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่นะ ก่อนหน้านี้เอเวอร์ตันตกเป็นข่าวจะดึงเดวิดมอยกลับมาแต่มอยเนี่ยก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับเวสต์แฮมไป3ปีเพราะนั้นก็ตัดมอยทิ้งไปนะเพราะมอยมันก็ยุ่งวุ่นวายอ่ะขึ้นแบบวุ่นวายอ่ะก็ตัดมอยทิ้งไปเล็มมอยทิ้งไปนะตามนั้นก็แล้วกันหรือถ้าใครไม่สะดวกก็โกนมอยทิ้งไปเลยนั่นก็คือสิ่งที่เวสต์แฮมเขาทำเขาต่อสัญญากับมอย3ปีก็ทำให้มอยเนี่ยจะอยู่กับคุณค้อนอีกนานอีกยาวเลยมอยจะอยู่กับคุณค้อนยาวมอยอยู่ยาวใช้คำนี้ก็แล้วกัน นะ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไปจีบทั้งโรเบโตมาร์ติเนสอดีตกุนซือของพวกเขาเองที่คุมเบลเยียมอยู่ก็ไม่ได้ นะบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันเนี่ยเขาอยากเป็นกุนซือใหญ่แต่เอเวอร์ตันก็มองว่าอยากให้เป็นผู้ช่วย แล้วก็เป็นชื่อเกี่ยวกับคริสโตฟกาเตียแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวอดีตกุนซือบอร์นมัธด้วยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าราฟาเบนิเตส มีโอกาสจะกลับมาที่เมืองลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่ไม่ใช่สีแดงเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะตามนี้นะข่าวของเอเวอร์ตันนะส่วน ของสเปอร์เป็นนูโน่เอสปริโตซานโตที่เป็นตัวเต็งอยู่ตอนนี้นะนอริชซิตี้ตอนนี้ล่าสุดยื่นข้อเสนอจะยืมตัวบิลลี่กิลมัวร์ มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ที่ล่าสุดเป็นโควิดเนี่ยนะ แล้วก็ตกรอบยูโรไปเรียบร้อยสำหรับสกอตเนี่ยจะยืมมาจากเชลซีมาเล่นกับเดอะกานารีสหรือว่านกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ที่เลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง ในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะได้หรือเปล่าดีลนี้นะ แล้วก็ มีข่าวหนึ่งที่ออกมาแต่ว่าข่าวนี้ฟังหูไว้หูนะ ล่าสุดแกรมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ย ปฏิเสธความสนใจในการคุมสเปอร์เรียบร้อย ตามนี้นะอันนี้ไล่เป็นแบบนี้เลยนะไล่ข่าวกันไปอย่างนี้ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นนะ แมนซิตี้ที่ตกเป็นข่าวกับแจ็คกรีลิชแล้วก็แฮร์รี่เคนล่าสุดกับกรีลิช 2-3 สื่อในอังกฤษไม่ว่าจะเป็น Daily Mail Daily Mirror หรือว่า สื่อที่ไม่ใช่สื่อหลักก็รายงานตรงกันว่าปิดดีลกับกรีลิชได้เรียบร้อยสำหรับซิตี้ด้วยค่าตัว100ล้านปอนด์แต่ยังไม่เปิดตัวจนกว่าจะจบยูโรครั้งนี้หรืออังกฤษจะตกรอบยูโรครั้งนี้ ดูแล้วไม่น่าพลาดสำหรับดีลของแจ็คกรีลิชนะส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ย ล่าสุดเป็นข่าวถึงขั้นว่าจะเอาราฮีมสเตอร์ลิง ไปแลกกับแฮร์รี่เคนแล้วสเปอร์เนี่ยก็จะได้รับเงินจากแมนซิตี้เพิ่มอีกจำนวน60 80 หรือ100ล้านก็ว่ากันไปแต่ราฮีมสเตอร์ลิงจะเป็นหนึ่งในตัวแถม อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจริงไม่จริงแต่ข่าวนี้มาจาก Daily Mirror นะฟังหูไว้หูนะข่าวซื้อขายย้ำตรงนี้นะฟังหูไว้หูนะ ล่าสุด เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์อย่างเวสลีย์โฟฟาน่าตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริด ที่จะดึงตัวไปยืนเซนเตอร์แบ็กแทนที่ของเซร์คิโอ รามอสที่ประกาศอำลาทีมไปรวมไปถึงราฟาเอล วารานที่มีโอกาสจะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วย ก็เดี๋ยวรอดูนะสำหรับข่าวนี้อ่ะข่าวนี้ฟังให้ชื่นใจมาจากเดอะซันนะ <laughs> ไปกันที่เจดอนซานโชนิดนึงก็แล้วกัน กำลังจะจบเรื่องของซานโชนะอันนี้จาก Daily Star เขาบอกว่าสัญญาค่าเหนื่อยของซานโชเนี่ยอยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะไม่ใช่ 350,000 ปอนด์อย่างที่รายงานกันมาก่อนหน้านี้ 250,000 สำหรับซานโชนะ ตามนี้แล้วก็ มีสเปอร์กำลังจะคุยกับโบโลญญาในการซื้อตัวเซนเตอร์แบ็กทีมชาติญี่ปุ่นของโบโลญญา ทาเคฮิโร่โทมิยาสึ นะเซนเตอร์แบ็กวัย 22 ปี ก็มีสัญญาอยู่กับโบโลญญาถึงปี 2024 แล้วก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้ว 23 นัด โบโลญญาบอกว่าสเปอร์ถ้าอยากได้ตัวโทมิยาสึเนี่ยจ่ายมา 17 ล้านปอนด์เรื่องเงินมาผ้าหลุดตามนี้สำหรับโทมิยาสึนะ อารอนแรมซี่ล่าสุดยังคงหวังว่าจะอยู่ในแผนการนำทีมของแม็กซ์อเลกรีในการกลับมา คุมยูเวนตุสอีกรอบหนึ่ง นะ ก็ถือว่า คือเอาง่ายๆว่าแม็กซ์อเลกรีเนี่ยเป็น กุนซือที่ดึงตัวอารอนแรมซี่มาอยู่กับทีม นะสำหรับยูเวนตุสก็ไม่น่ามีปัญหานะน่าจะอยู่ในแผนการนำทีมนะสำหรับ อารอนแรมซี่นั่นเองนะ แล้วก็ลาซิโอล่าสุดกำลังจะดึงตัว playmaker วัย 28 ปีอย่างเฟลิเป้ อันเดอร์สันกลับจากเวสต์แฮมไปอยู่กับลาซิโออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คุยกันอยู่ค่าตัวเนี่ยอยู่ประมาณ 9 ล้านปอนด์เพราะว่าเหลือสัญญาอยู่แค่ปีเดียวกับเวสต์แฮมนะโอ้โหตอนนั้นย้ายจาก ลาซิโอมาอยู่เวสต์แฮมนี่โอ้โหแพงเหมือนกันนะตอนนั้นนะต้องมี 20-30 ล้านนะเฟลิเป้ อันเดอร์สันนะ ในตอนนั้นเนี่ยเจ๊ดำก็จำไม่ได้เว้ยว่า เขาย้ายมาราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้เหลือสัญญาอยู่กับเวสต์แฮมแค่ปีเดียว นะ ก็ ย้ายมาอยู่กับเวสต์แฮมเมื่อปี 2018 โอ้โห ตอนนั้น ค่าตัวทั้งสิ้นเนี่ยนะ 36 ล้านปอนด์ โอ้โห แล้วตอนนี้จะขายกลับไปเนี่ย 9 ล้านปอนด์ เขาว่ากันไปนะ <laughs> สำหรับดีลของเฟลิเป้ แอนเดอร์สันนะ ทีนี้ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ อินเตอร์มิลาน ตอนนี้กำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่พวกแก เพราะว่าเขากำลังจะปล่อยตัว อาคราฟฮาคิมี่ไปให้กับ เปเช ค่าตัวของฮาคิมี่เนี่ย เปเชพร้อมจ่ายที่ 60 ล้านปอนด์ นั่นเป็นสิ่งที่อินเตอร์ต้องการ เพราะพวกเขาต้องการเงินเข้ามาในตลาดนักเตะ ไม่ใช่ตลาดนักเตะสิ ในไตรมาสนี้ก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ย 80 ล้านยูโร หรือประมาณ 70 ล้านปอนด์ เพื่อ run ธุรกิจสโมสรอินเตอร์มิลานไปได้ เพราะว่าเงิน ของเจ้าของสโมสรที่เป็นชาวจีนเนี่ย เอาออกจากประเทศจีนไม่ได้ โดนอายัดทรัพย์อยู่ตอนนี้ เพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องเล่นแร่แปรธาตุจากนักเตะเนี่ยเขามีข่าวก่อนหน้านี้ไง ก็เลยต้องปลดอันโตนิโอคอนเต้ save ค่าใช้จ่าย ตัด cost ทุกแผนกออกไป 20% และ ขายฮาคิมี่เนี่ยจะได้ 60 ล้านปอนด์ ก็จะเอาเงินมาเล่นแร่แปรธาตุจะซื้อดาวิเดซัปปาคอสตา วิงแบ็คขวาของเชลซี ไม่ก็เอ็กตอร์เบเยเรน ซึ่ง 2 คนนี้เนี่ยค่าตัวไม่น่าแพงอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20 ล้านปอนด์เท่านั้นเองก็ยังเหลือเงินอีกเยอะเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องของอินเตอร์นั่นเองนะ อ่ะทีนี้มีอะไรน่าสนใจอีก สกอตต์ปาร์เกอร์ สกอตต์ปาร์เกอร์ก็ ออกจากฟูลแลมแล้วก็กำลังจะไปเป็นกุนซือใหม่ของบอร์นมัธนะ แทนที่ของโจนาธานวูดเกตที่ลาออกไปนะ อ่ะตามนี้นะนี่ก็เป็นข่าวที่ไล่ให้ทีละข้อทีละข้อเลยนะ มีอะไรอีกเดี๋ยวดูให้เรื่อยๆ อันนี้เอามาจาก Sky Sport นะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกสักครู่นะ อ่ะ ทีนี้มาดูDaily Mail กันบ้าง Daily Mail บอกว่า บางข่าวพูดไปแล้วเนาะ มันก็จะใกล้เคียงกันประมาณหนึ่ง โอ้โห อันนี้เป็นข่าวที่ฟังแล้วแบบต้องฟังหูไว้ 15 หูเลยนะ ซามูเอล เอโต้อดีตดาวยิงทีมชาติแคเมรูนของบาร์เซโลนาออกมาแนะนำบาร์เซโลนาให้เซ็นสัญญาเซกิโอ รามอส อดีตกัปตันทีมของเรอัลมาดริดคู่ปรับตัวฉกาจใน <laughs> เอลกลาซิโกเนี่ยมาร่วมทัพแบบฟรีๆ ซึ่ง เอโต้สงสัยน่าจะเมาทินเนอร์อยู่ตอนพูดอะนะ <laughs> รามอสมันก็พูดแล้วบอกว่ามันจะไม่ย้ายมาบาร์ซ่าเด็ดขาดนะ ทีนี้มาดูข่าวสนุกๆจากเดอะซันกันบ้างนะ ก็ตะกี้เจ๊ดำพูดไปแล้วเนาะเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าของเลสเตอร์ที่มาดริดจะดึงไปแทนที่เซโกรามอสกับราฟาวารานนะเนาะ PSV ไอนด์โฮเฟนกันบ้างนะโรเจอร์ชมิดกุนซือเขาก็บอกแล้วบอกว่าดอนเยลมาเล่นปีกความเร็วสูงทีมชาติฮอลแลนด์กับเดนเซล ดุมฟรีเนี่ยที่เป็นนักเตะของ PSV ทั้งสองคนเนี่ยไม่น่าจะอยู่ในแผนการนำทีมของเขาในซีซั่นหน้าเพราะอะไร น่าจะโดนขายออกไปตอนนี้ดอนเยลมาเล่นก็มีข่าวกับทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะ BBC มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจปีกทีมชาติฝรั่งเศสอย่างคิงส์ลีย์โกมัน ในวัย 25 ปีนะก็ BBC รายงานแบบนั้นว่าลิเวอร์พูลสนใจแต่เจ๊ดำมองว่า มันจะเอามาทำอะไรวะก็ปีกก็เยอะแยะตัวรุกทางกว้างเยอะแยะทำไมไม่หากองหน้าตัวเป้าอะเนาะก็ว่ากันไปนะนี่เป็นข่าวจาก BBC เขา แล้วก็ กรานิตชาก้า ยังไม่สรุปทีมใหม่ของตัวเองแต่ยืนยันว่าจะย้ายออกจากอาร์เซนอลแน่ๆและทีมใหม่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่นะกรานิตชาก้านะ ส่วนเรื่องของเอดูอาโดกามาวินก้าเนี่ยเมื่อวานคุยไปแล้วเรื่องของเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ วัย 23 ปีของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่เป็นข่าวอาร์เซนอลว่าจะย้ายมา 50 ล้านปอนด์เนี่ย ล่าสุดเบนไวท์เหมือนให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เขางงไปหมดแล้วไม่รู้อะไรจริงอะไรเล่นแล้วว่าการจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะล่าสุดเขาก็ได้ข่าวมาแบบนั้นเหมือนกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูนะ แล้วก็อาร์เซนอลยังตกเป็นข่าวกับเรนาโตซานเชสด้วย ว่าจะดึงตัวจากลิวนะมาอยู่ด้วยเพราะเคยมาเล่นกับซอนซีและตกชั้นเนี่ยซานเชสก่อนจะกลับไปอยู่บาเยิร์นแล้วก็มาอยู่กับลิวพาลิวเป็นแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสซีซั่นล่าสุดแล้วเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสฟอร์มดีด้วยพวกแก ที่เพิ่งตกรอบไปแพ้เบลเยียมเมื่อวานเนี้ยนะก็เจ๊ว่าก็เหมาะนะถ้าเรนาโตซานเชสมาอาร์เซนอลนี่จะกลายเป็นกำลังสำคัญเลยนะThe Express รายงานว่ายูไนเต็ดยื่นความจำนงยื่นความสนใจไปทางเซบีย่าเรียบร้อยว่าอยากได้ตัวเซนเตอร์แบ็กวัย 22 ปีอย่างจูสคูอันเดมาร่วมทีมแต่เซบีย่าปฏิเสธเรียบร้อยบอกไม่ต้องการขายกวนเดในช่วงซัมเมอร์นี้นะ นี่ก็เป็น BBC ผ่านไป มีอะไรอีก